สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Paa Muakdang ยืนอยู่หน้าบ้าน มองไปไกลๆตรงกระถางดอกไม้ อุ้ยใครไปนอนทับกระถางละนั่น <laughs> เต็มกระถางเลย <laughs> วันนี้อากาศแจ่มใสแต่เช้า เจ้าแมวเหลืองมันฉลาดมาก ไปนอนอาบแดดอยู่ที่กระถางดอกไม้ของแม่ เดี๋ยวต้องไปจัดการซะหน่อย
ขาว ป้าไปหาไอ้กี้ปะ ปิ้น ได้แม่เปลี่ยนปลอกคอให้ ขาวป้าไปเล่นข้างล่างกันไปลูกไป ไปไปเล่นข้างล่างนะ เอา มือแม่บังกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ป้าไปเล่นกับไอ้กี้ปะมาเร็วๆ มาเร็วขาว อ้าวพี่มุช มานอนตากลมอีกแล้ว เออ มานอนตากลมอีกแล้วเหรอลูกไหนไหนลืมตาดูกล้องหน่อยเร็วๆวันนี้ฝนไม่ตกไม่เป็นไรนอนได้อะมองกล้องอะนาน action เอานานไม่ต้องมาใกล้ อืมมาไปหาไอ้กี้กันปะ มาเร็วๆมาเร็วมาหาไอ้กี้มา มุชมานี่ มาหาชักกี้เร็ว นี่ดูไอ้ชักกี้เนี่ย ดูสิ ดูไอ้ชักกี้อุ้ยแม่หนาวว่ะ เอ้า <laughs> อี เดี๋ยวไปใส่ปลอกคอให้ชักกี้ก่อน เอาปลอกคอสีแดงนะ กี้แม่ว่ากี้เปลี่ยนปลอกคอดีกว่า สีดำมันไม่ค่อยหล่ออ่ะเอาสีแดงเหมือนเดิมเนาะ นะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้โอ้ยเดี๋ยวแม่วางโทรศัพท์ไว้เนี่ยเอาสีดำออกเอาแดงเนาะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้ เดี๋ยวเห็นนิดเดียวแม่ไม่ใส่กระดิ่งเวลาจับหนูเดี๋ยวหนูมันได้ยินไง นะใส่สีแดงเอาพี่ขาวพี่ขาวอยากใส่กระดิ่งมั้งเหรออยากใส่ปลอกคอเหรอ หืม เดี๋ยวแม่ค่อยซื้อให้นะขาวนะเอาสีแดงเหมือนไอ้กี้เนาะ นะกี้นะ อันนี้เอาสีดำนี่ไว้ใส่ให้พี่มุดเนาะสีดำ โอเคไหม สีดำไว้ใส่ให้พี่มุด โอ้โน
ถึงอากาศจะแจ่มใสแต่ก็หนาวค่ะเพื่อนๆ ลมเย็นเลย ตอนนี้มันเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เริ่มจะหนาวเย็นแล้วค่ะทุกคน ไอ้แมวพวกนี้สงสัยมันหนาวไม่เป็น มันนอนตากลมกันเฉย ลมแรงแค่ไหนมันก็ไม่สะทกสะท้าน <laughs> ดูไอ้กี้ มันหลับแล้วนะ ตาตาปลือแล้ว <laughs>